หุงก็เสร็จแล้ว ฉันก็เสร็จแล้ว อืม ก็อยากจะ ถามดูสิว่า พาหุงมันมาอย่างไง พาหุง พาหุงที่สวดอยู่นี่ มาแต่สมัยอยุธยา เรียกว่าถวายพรพระ ถวายพรพระในที่นี้หมายถึงพระราชา สมัยก่อนพระราชาจะออกทัพจับศึก จะต้อง ให้พร พระผู้ใหญ่เถระผู้ใหญ่สมัยนู้น ต้องให้พรพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นนี่ เราเรียกว่าถวายพรพระ พระในที่นี้ไม่ใช่คือพระราชาดั้งเดิม ให้พรขอให้ไป รบทัพจับศึกให้มีชัยชนะกลับมา นี่ พาหุง มีมาแต่ครั้ง อยุธยานู่นครูบาอาจารย์สมัยนั้น ประพันธ์ขึ้นเรียบเรียงขึ้น ไม่ใช่เพิ่งมีเดี๋ยวนี้เหมือนอย่างที่เราต้องเข้าใจก็คือว่า บททำวัดสวดมนต์ ที่เราสวดกันอยู่ทุกเช้าเย็นเนี่ยทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ย นี่เป็น รอสี่ประพันธ์ขึ้นนะ รัชกาลที่สี่ แล้วก็กำหนดบทสวด มาให้พวกเราได้สวดเป็นธรรมวัดเช้าวัดเย็น ในสมัยรอสี่นี้เอง เพราะฉะนั้นนี่ในพาหุงนั้น ท่านอาจจะไม่สังเกตโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่ควรต้องรู้ รู้ในที่นี้ก็หมายความถึงว่า ทำไมถึงสวดไม่เหมือนกัน มหานิกายก็สวดไปอย่างหนึ่งธรรมยุทธ์ก็สวดไปอย่างหนึ่ง มหานิกายก็ลงตันเตชะสาตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิใช่ไหม เออ แต่ธรรมยุทธ์นี่ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลักขัง แต่ว่า พาหุงดั้งเดิมนั้นก็คือ เอ่อ ลงลงตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิดั้งเดิม พวกมหานิกายต่างๆก็สวดกันเช่นนี้ แต่ทางธรรมยุทธ์นี่ มาตอนหลังมันมีผิดมันมีผิดอยู่คำหนึ่ง ตันเตชะสาภวตุภวตุศัพท์นี้พิจารณาให้ดีภวตุภวตุเตชัยมังคลานิภวตุมันเป็นเอกพจน์ ชัยมังคลานี้เป็นพหูพจน์ มันไปขัดกันตอนนี้มันผิดมานานแล้วผิดจนเป็นตำนานแล้ว เพราะนั้นถ้าสวดเข้ามาผิดผิดทาง ทาง ธรรมยุทธ์ก็เลย เปลี่ยนเป็นตันเตชะสาภวตุเตภวตุเตก็ยิวยังกล่าวนั่นแหละ แต่ว่าชัยมังคละครังลงท้ายชัยมังคละครังนี่เป็นเอกพจน์ เพราะนั้นตันเตชะสาภวตุนี่เป็นเอกพจน์เพราะต้องรับด้วย ชัยมัง ชัยมังคละครังนี่เป็นเอกพจน์ แต่ที่ที่สวดมาจนเป็นดึกดำบรรพ์นั้นมันผิดอยู่ตัวนี้ มาถึงไม่เหมือนกัน ถึงมาเปลี่ยน แต่ว่าของดั้งเดิมเขาสวดมาจนชินแล้ว นี่ทำความเข้าใจเรื่องของพาหุงมันทำให้สวดไม่เหมือนกัน ธรรมยุทธ์สวดอย่างมหานิกายสวดอย่างมันมีอย่างนี้มันผิดมาผิดมานิดหนึ่งแล้วก็ไม่ได้แก้ไขเพราะมันเป็นตำนานไปแล้ว ก็เลยที่จะแก้ไขก็ออกมาเป็นชัยมังคลักขัง วันนี้นี่เป็นวันอุโบสถญาติโยมข้างล่างได้ยิน เสียงไหม อุบาสกวันอุโบสถนี่เป็นวันสำคัญ วันหนึ่งในพระพุทธศาสนา ผู้ที่เป็นฆราวาสญาติโยมทั้งหลาย ถ้ามารักษาอุโบสถศีลแล้วนี่ เป็นการรักษา ที่เคร่งครัดที่สุด สำหรับชีวิตฆราวาส ชั่ววันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้อุโบสถถ้าถ้าหมายความหมายก็แปลว่าเข้าใกล้ เข้าใกล้ในที่นี้คือเข้าใกล้พระรัตนตรัย วันทั้งวันนั้นน่ะจะต้องอยู่กับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระรัตนตรัย หรือมิฉะนั้นก็อยู่กับการสวดมนต์ภาวนา อยู่กับการนั่งสมาธิ อยู่กับการเดินจงกรม แต่จะให้ครบบริบูรณ์แล้วก็เช้าหกโมงเช้า ไปถึงหกโมงของอีกวันหนึ่ง เช้าเช้าชั่วค่ำเช้ายันค่ำค่ำยันรุ่งนี่ถึงจะเป็นอุโบสถที่สมบูรณ์ ถ้าพูดถึงว่า ตอนนี้เรามารับกับพระตอนสายได้ไหมได้ก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงว่าเราสมาทานมาในใจมาก่อนแล้วก็มารับให้มันครบบริบูรณ์ได้ก็จะเป็นอานุจะมีอานิสงส์ที่ สุดยอด ของชีวิต โดยมากสมัยโบราณเขาจะมีก่อนจะ ก่อนจะวันอุโบสถวันหนึ่ง เขาจะมีวันเตรียมเขาเรียกวันเตรียมอย่างสิบห้าค่ำกับสิบสี่ค่ำนี่ก็เตรียม อย่าง แปดแปดค่ำในเจ็ดค่ำกับวันเตรียมเตรียมตัว เตรียมตัวที่จะไปรับอุโบสถศีล กิจกรรมกิจการงานทั้งหลายแหละที่มีอยู่ ทำให้เสร็จเสียวันเตรียมนี้ อย่าให้มันข้องใจ พอถึงวันจริงๆแล้วรับอุโบสถแล้วจะไม่ยุ่งเรื่องอะไรทั้งนั้นจะอยู่กับเข้าใกล้อยู่กับคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่การ ปฏิบัติภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ อยู่อย่างนี้ตลอด อืมนี่คืออุโบสถศีล แล้วก็ ที่ว่าอานิสงส์ มีอานิสงส์มากที่สุด ก็คือว่า ทำอย่างเคร่งครัดที่สุดถูกต้องที่สุดด้วย แล้วก็ได้บุญมากที่สุด สุดยอดของความเป็นฆราวาส อย่างน้อยถึงจะไม่ได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ถ้าสิ้นชีวิตลงไปแล้วก็จะไปเกิดในชั้นดุสิต แน่นอน ดุสิตในที่นี้คือสวรรค์ชั้นที่สี่ สวรรค์ชั้นที่สี่นี่เป็นสวรรค์ชั้นที่คนอยากจะไปกัน เป็นที่อยู่ของเป็น ที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งปัจจุบันนี้พระศรีอริยเมตไตรก็อยู่ บนชั้นนี้ชั้นดุสิตนี่ แล้วก็ พระมารดาของพระพุทธเจ้า ก็อยู่ชั้นดุสิตนี่ ฟังอภิธรรมแล้วก็ได้โสดาได้โสดาพระสาได้พระโสดาบัน นี่พระมารดาของพระพุทธเจ้า ก็อยู่ชั้นดุสิต พวกพระโพธิสัตว์ทั้งหลายก็อยู่ที่ชั้นดุสิต เพราะฉะนั้นถ้าใครเจริญเจริญ อุโบสถศีลแล้วนี่ อย่างน้อยก็ได้ขึ้นไปอยู่ในชั้นดุสิต ผู้ที่เป็นพระโสดาบันอะไรก็แล้วแต่ก็ต้อง มี ต้องรักษาอุโบสถศีลมาก่อน นั้นอุโบสถศีลจึงสุดยอดของชีวิตความเป็นฆราวาส ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้ดีแล้ว สิ่งทุกอย่างมันก็จะเกิดอานิสงส์อย่างอย่างมากมายดังที่ ได้กล่าวมานี้ ทีนี้เนี่ยวันนี้ก็ได้มาฉัน ซอยสิบเอ็ด ก่อนนี้เปลี่ยวมากซอยสิบเอ็ด ซอยสิบเอ็ดเปลี่ยวไม่มีใครอยากจะอยู่แต่ทุกวันนี้ หลวงพ่อเองก็ยังอยากจะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าดูบรรยากาศแล้วมัน เออดีลมมาลมพัดดี ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรเพราะว่าผ่านน้ำมาแล้ว ฝุ่นไม่มี กรองอากาศมาแล้วจาก จากทะเลนั่น เลยกลายเป็น เลยกลายเป็นสถานที่ที่ลมมันเขาเรียกว่าลมมณียสถานสถานที่ลื่นลม มองไปฝั่งตรงข้ามก็มี เป็นเป็นป่าเป็นมีต้นไม้เป็นป่า แล้วก็สงบร่มเย็นไม่มีเสียงอะไรมารบกวน เหมาะกับการที่จะประพฤติปฏิบัติ อืม เพราะฉะนั้นได้มาเห็นทีไรก็มีความรู้สึกว่าเออ มีความดีใจยินดีว่าไม่ไม่นึกว่าจะเจริญถึงขนาดนี้ซอยนี้เมื่อก่อนนี่เปลี่ยวที่สุด ไม่มีใครอยากจะมา อืม มืดก็มืดเปลี่ยวก็เปลี่ยวแต่เดี๋ยวทุกวันนี้มันเป็น กลายเป็นซอยที่ดี ที่ดีมากซอยหนึ่ง เพราะฉะนั้นญาติโยมมาแล้วก็ช่วยกันตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติเพื่อตัวของเราเองนี่แหละ การปฏิบัติไม่ได้ให้คนอื่นเขาดีหรอก จะดีหรือจะชั่วอยู่ที่ตัวเราเอง เพราะฉะนั้นให้เราดูตัวของเราเอง อย่าไปดูคนอื่น ถ้าดูคนอื่นแล้วมันยุ่ง ถ้าดูตัวเองแล้วมันจะไม่ยุ่ง ดูที่ว่าตัวเราเองมันดีหรือยัง ตัวเราเองได้ทำประพฤติปฏิบัติสมบูรณ์บริบูรณ์มากน้อยขนาดไหน นี่ที่เป็นจุดที่สำคัญ แต่ถ้าว่าเราไปเพ่งมองคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีอย่าเด็ดขาดหยุดซะถ้าใครทำ อืมหยุด มันจะดีจะชั่วกับตัวของเรา เพราะนั้นให้ดูตัวเองไว้ ตัวเองที่นี้ก็คือตัวเราที่จะต้อง ตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญชีวิตอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่แล้วล่ะ เออไม่ว่าหนุ่มไม่ว่าสาวไม่ว่าแก่เฒ่าก็แล้วแต่มันจะร่วงโรยไปจะวันไหนวันหนึ่งไม่มีอะไรกำหนด ดังข่าวให้เราเห็นเป็นสาวๆอยู่ก็ยังตายก็มี เพราะนั้นตอนนี้เป็นอนุสติที่จะเตือนใจของเรา ให้เราลึกถึง เราลึกถึงว่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในครั้งสุดท้าย อืมบอกอย่าประมาท อย่าประมาทในที่นี้ก็คือ ให้บำเพ็ญจิตของตนก็ดีจิตของส่วนรวมก็ดีให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ด้วยความไม่ประมาทเถิด บุญกุศลมันมีอยู่แล้ว เราถ้าสุดที่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะ ยินดีที่จะ น้อมบุญกุศลนี่ให้เกิดมีขึ้นแก่ตนหรือไม่ อืม เพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่จะต้องขจัดก็คือความเกียจคร้านขี้เกียจ สิ่งที่จะขจัดก็คือสิ่งที่มัน ไม่ สิ่งใดไม่ดีก็ให้มันขจัดออกไป นะเราให้ดูต้นเดิมของเรากิเลสมันมาขนาดไหนเข้าวัด ทุกวันนี้กิเลส ลดน้อยลงหรือไม่ ถ้ามันลดน้อยลงก็ เออ มันก็ดีเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามันยิ่งบวชหรือยิ่งอยู่วัดแล้วกิเลสมากขึ้นมันก็ไม่ดี เพราะนั้นก็ต้องแก้ไขปรับปรุง อืม ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเอาละ ดีก็ดีตัวเราคนอื่นก็ไม่ได้ดีด้วยเราตัวแล้วถ้าเราตัวดีถ้าตัวเราดีแล้วโลกนี้มันก็ดี ถ้าตัวเราสงบจิตใจเราสงบ โลกนี้ก็สงบ การจะสงบหรือไม่สงบอยู่ที่จิตใจของเราไปกำหนด ว่าสิ่งไม่สงบอย่างนั้นไม่อย่างนี้ ถ้าเราจะสงบอยู่ในนี้มันก็สงบอยู่ได้ อืมหลวงปู่ศิลป์บอกว่าถ้าจิตใจไม่สงบไปอยู่ในถ้ำเงียบอยู่คนเดียวมันก็ไม่สงบว้าวุ่นคิดถึงนู่นถึงนี่ แต่ถ้าว่ามาเอ่อก็จะอยู่ในหมู่คนแต่แล้วก็ปิดห้องอยู่นึกว่านี่เป็นถ้ำทำจิตใจให้สงบมันก็สงบได้ หลวงปู่ศิลป์ท่านก็ว่าไว้อย่างนี้ อืมเพราะว่า อาตมาก็ได้เคยสัมผัสกับท่านมา อยู่มาว่าโสอยู่เป็นประจำ ก็ใกล้ชิดกับท่านพอสมควร เอาละเพราะนั้นให้ทุกคนนี่ ตั้งใจทำความดี สิ่งใดเป็นสิ่งดีก็ทำ แต่สิ่งใดไม่ดีก็ให้เลิกละ เอาละหลวงพ่อก็จะเอาว่าแค่นี้แหละ จะจะทำอะไรต่อก็เอา ให้พร ให้พรเลยนะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถา วาริวหา ปุราปริปุเรนติสาค รัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโท ปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิ
ติโย
ติโย วิวัช
วิวั
ชันตุสัพพะโร
ตุสัพพ โร
โค
วินา
วินัสส
ศ ตุ
ตุมาเต
เต
ภ
ภ
วัต
วันต
วันต รายโย
โย
สุขี
สุขี ที
ที ขายุโก
อายุโก
ภ
ภวะ
วะ ภิวาทนาสี
สี
ลิ
ลิ
ส
ส
นิ
นิจังวุธาป
จังวุ ธาป จายโน
จัตตา
จัตตารโอ
โรธรรม
ธรรมา
วะ
วัฏันติ
ทันติอายุ
ยุวันโน
วันโน สุขังอา
สุขัง ภา
ลั
ลัง
งสัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพ
นุภาเว นะ ธรรมา
ธัมมานุภาเว
นุภาเว
นะสัพพสัง
นะสัพ พสังฆานุภา
ฆา นุภาเว
เว
นะพุทธ
นะพุ ทธ
รัต
รัตนังธรรม
นังธัมม รัต
รัตนัง
นัง
สังฆ
สังฆ
รัตนังตินังรัตนา
รัตนังตินัง รัต นา นัง
นัง
อานุภาเว
เว
นะจตุราสีติส
นะจตุราสี ติสหัส
หัส
ธรรม
ธัมมา
ขันธา
ขันธา
นุภา
นุภาเว
เว
นะปิตกาตยานุภาเว
นะปิตก ตยา นุภา เว
นะชินสา
ชินสาวกานุภาเว
ว นุภาเวนะสัพเพเต
โรคา
โร คาสัพเพเต
เต
ภยาสัพเพเต
สัพ เต
อันต
อันต
รายาสัพเพเต
สัพ
อุปัตตวา
อุปัต สัพเพ
สัพเพ
เต
เต
ทุ
ทุนนิมิตาสัพเพเต
นิมิตา อวมังคลาวินาสั
อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโก
ตุอา โก
ธนวั
ธนวัฏ
ฏโก
โก
สิริวัฒโก ยสวัฒโก พลวัฒโก วนวัฒโก สุขวัฒโก โห ตุสัพพทาทุกขโลกภยาเวลาโส กาสัตตุจุปัตตวา เนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา ชยสิทธิธนังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพธังพุทธิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นะสทาโสทิ ภวันตุเต
นะครับนี่นะครับที่เขาเรียกว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ของวัดอโศการามนะครับ พวกเราเดี๋ยว กราบ ลาพระรัตนตรัยและครูอาจารย์นะอ่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา